เนี่ยหินนะครับ หิน 2,000 ปีนะครับ
โอ้โหเต็มเลย
สาธุสา
ครับ
เป็นคนศึกษาเรื่องของโบราณค่ะ
ธุ ถ่ายอย่างนี้เห็นเลขเลยนะ
ค่ะ
นี่
แล้วแต่ดวงคนเนาะพี่
23เต็ม
เนาะ
ครับนี่ไง
เต็มเต็มเลยนะ 23อ่ะ
23 เลย 23 23โอ้โห หมด ก็23ครับ
23สวัสดีครับคุณสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผมมาที่ศาลพญานาคนะครับ อยู่ที่บ้าน ยางนะครับ เพื่อมาขอโชคลาภนะครับ ให้ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอีกสักครู่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ลูกพี่สอเรานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องความฝัน แล้วก็ ความเชื่อนะครับ ในสถานที่แห่งนี้นะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สถานผมบอกก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่ขุดเจอกระดูก คน ที่นั่งขดอยู่ในไหนะครับ คือพญานาคนะครับพญานาคที่ พี่สอเขาบูชานะครับ บูชาเป็นประจำนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวเลขที่จุดธูปเสียงทายไม่น่าจะมีละ ไม่เห็น
จริงเหรอ
ครับ ไม่ขึ้นเลย ว่างเปล่าเลย ไม่ขึ้น
มันเป็นอย่างนั้นนะ
แสดงว่าท่าน ไม่ให้แล้วอยาก
ใช่ผมว่า
ให้ท่าน สอให้เองนะมั้งเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวให้ผมเองนะเรื่องตัวเลขเรื่องฝันยังไงแล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยสวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึง
ครับผมชื่อสอครับ
สอกระดูกผีซึ่ง
สอกระดูกผีครับชายาครับ
ฉายาซึ่งใครๆก็รู้จัก
ครับผมก็ได้มาตั้งแต่ปี60ครับ
ได้มาตั้งปี60
ตั้งแต่ขุดเจอโครงกระดูกในไหครับที่นี่ครับ
อ๋อที่นี่
ครับผม
นี่ตาสอนี่ก็คือ พญานาคนี่เอามาจากไหนที่มาบูชา
พญานาคนี้เอามาจากอุดรธานีครับ
อุดร
ครับ
อ๋อไปบูชามาเลย
ครับ ก็เขาเอามาให้ครับ
เอามาให้
ครับผม เอามาฝาก
เรื่องความฝันความอะไร ตาสอเคย
ความฝันนี่ผม ไม่ค่อยได้ฝันนะแต่แม่บ้านผมฝันเมื่อวาน
ครับ ฝันเมื่อวาน
ครับเมื่อวานแต่ผมเนี่ยไม่ได้ฝันนี่แต่ว่าผมโดนคืออำครับรุ่นพี่อำครับเมื่อ
ฝัน โดนผีอำ
4 วันที่แล้ว ครับ
เขาอำยังไงบ้างครับ
อำคือผมนอน ที่นี่นะฮะวันเสาร์ผมพัก นอนที่เสาร์กับแม่บ้าน ประมาณช่วง6 ทุ่ม ผมตื่นมาผมดูนาฬิกา
ครับ
ก็ อำผมอย่างหนักเลยครับ
อ๋อ
ผมไปท้าทายเขา
ไปท้าทายเรื่องอะไรเนาะ
ผมท้าว่าทำไมตอนนี้เงียบแท้ตรงนี้
อ๋อ
ผมคิดในใจนะ ผมว่าทำไมตรงนี้เงียบ ไม่มีอะไรบ้างเลยเหรอผมว่าอย่างนี้
อืม
ปีใหม่แล้วก็น่าจะให้โชคให้ลูกหลานบ้างผมว่าอย่างนี้
อืมอืม
ผมบอกว่าถ้า ยังไงก็ขอบ้างเถอะมันเพราะปีใหม่แล้ว
อืม
ผมก็พูดผมบ่นนะบ่นคนเดียวนั่นแหละ
วน ครับ
ก็พอดึกมานอน ก็โดนจริงๆครับ
โดนเลย
โดนครับอันนี้ผมพูดจริงๆ
อืม
โดนผมก็ไม่เคยเชื่อด้วยนะ จัดผมหนักเลย
อ๋อ
ครับ
ลักษณะการอำเขาอำแบบไหน
ลักษณะการอำคือมันจะเป็นเวิ้งตัวนี้ครับเป็นเวิ้งเลย
เวิ้งเวิ้งอือฮึ
เป็นเวิ้งใหญ่แล้วก็เมฆสีดำมาก
เมฆสีดำ
เมฆสีดำแบบมืดมา มีคนผมขนลุกนะเนี่ย
โอ้
มีเสียงคนร้องด้วย
โห
ครับตรงนี้นะ
พูดไปขนผมก็ลุกเหมือนกันนะนี่ชี้ขึ้นมาเลย
ครับ ครับ ผมพูดจริงๆผม
อืม
ไม่ได้โกหกครับ
ครับ
ก็ เอาผมจนอยู่อ่ะ ผมสู้ไม่ได้เลยนะ
เนาะ
ผมยอมครับ ผมตั้งสติได้ ในจิตวิญญาณของผมนะผมตั้งนะโมสามจบ
เออ
ไม่อยู่อีก
ไม่อยู่อีก
ไม่อยู่อีกผมตั้งนั่งสมาธิอีกใส่กันอีก ผมดิ้นผมร้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผมเล่นเลย
เออ
แม่บ้านผมก็นอนข้างๆกับลูกผม
อืม
ก็ได้ยินเสียง เขาคิดว่าผมนอนละเมอ จริงไม่ใช่ผมโดนอำ
โดนอำอ๋อ
ครับ
แม่บ้านได้ยินเสียงแม่บ้านทำยังไงเรียกบ่
ไม่ ไม่เรียกครับปล่อยเหมือนเดิม
ปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลย
โอ้ทำไงถึงสู้ได้ทีนี้
ผมก็ท่องนะโมแหละ
ต้องสู้กันจน
ท่องสู้กันผมโอ้โหผม พอประมาณเกือบ3 นาทีผมเอาตัวรอดออก
โอ้
จากเวิ้งตรงนี้ ที่ผมไปท้าทายท่านตอนกลางวัน
ครับ
ครับก็เลยโดนกลางคืนโดนจริงๆผมก็บอกว่าผมก็ลุก
อืม
ผมไม่ได้ลุกนะผมก็ ออกจากร่างที่ตอนนั้นน่ะ ผมก็บอกว่าผมก็ขอขมาด้วย
อืม
ผมพูดผิดเอง
อืมที่ไปท้าทายท่าน
ผม ครับ ก็ผมเห็นท่านเงียบไปนี่
ใช่
ครับอยู่ๆก็เงียบไปผมสงสัยมันหมดหรือยังผมพูดอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้หมดยังพอดีบังเอิญผมนอนใกล้ที่เจอกระดูกด้วย
อ๋อที่เจอกระดูกตรงนั้น
ครับ นอนทับตรงนั้นด้วย
อืม อ๋อ
ก็เลยเล่นงานผมซะ
เล่นงานใหญ่เลย
เล่นงานใหญ่มากเลย
ท่านให้โชคให้ลาภไหม
ก็ คือโดยปกติแล้วก็ ให้แต่ไม่ได้ให้โดยเสียงนะ
อ่า
เขียนให้
คนเขาท่านเขียนให้เลย
เขียนให้ครับ
โอ้ตัวไหนตัวไหนครับอยากรู้
เขี ยนให้แต่ก็ลองพิจารณาดูเองนะ
ครับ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 
ผมก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริง
อืม
ผมก็เลยเขาเขียนให้ผมเป็นเลข23
23
ครับ
ให้สองตัว
ครับนั่นแหละ
23ให้แค่นั้นเลย
ครับ
อืม
ก็ใช้วิจารณญาณการดูเอาเองนะครับชมนะครับ
ครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ
ครับก็เป็นสิ่งที่เราเสี่ยงดวงนะ
ครับ
ไม่แน่ใจนะครับก็ลองดูเผื่อมันมีดวงมีอะไรปีใหม่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็
นี่แหละ
ครับ
ที่ผมจุดธูปเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ไม่มีตัวเลข
ธูปไม่มีตัวเลขเนี่ยธูปไม่มีตัวเลขอ่ะ
ครับผม
แต่ว่าอาจจะ ให้ ที่บอก พี่สอแหละที่ว่า23นั่นแหละอาจจะออกตัวนี้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจก็ลองเสี่ยงดู
เออ เนี่ยไม่มีตัวเลขเลยนะครับไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ยอมนะ
แปลกนะผมจุดที่ไร มักจะขึ้นนะ
ครับ
3ตัวขึ้นน่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ขึ้นน่ะ มันก็มีสีดำเป็นวงกลมนิด
ครับแต่ผมไม่ใช่ตัวเลข
ๆแต่ไม่ใช่ตัวเลข
ครับ
เนี่ยเป็นวงกลมนิดๆหรืออาจจะไปใส่ว่า 023 ก็ได้ก็เป็นไปได้เนาะ
แล้วก็มีเป็นภาพเป็นไปได้ ลองดู
ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับ
ครับท่านผู้ชมก็ลองดูครับ
ตัวเลขที่ผมจุดให้เนาะ
ครับ
วันนี้ผมมาบ้านพี่สอ
ครับ ครับ
ที่สถานที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ทุ่งนา
ครับ
เป็นเนื้อที่กี่ไร่ตอนนี้
5 ไร่ครับ5ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา
เนื้อที่ เนี่ย อ๋อส่วนมากตรงนี้ทำอะไรบ้างเนาะ
ครับ ทำการเกษตรครับ
ทำการเกษตร
ครับผม
นี่นู่นคือ
ครับ
สถานที่อบรมหมดนะ
ครับ ครับรวมเชื่อวิถี ครับ
ชีววิถี
ครับ
เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนอ๋อที่นี่เป็นศูนย์อบรมเลย
พัฒนาอย่างยั่งยืน ครับที่นี่ครับ ครับส่วนรวมแล้วก็เป็นที่เรียนด้วย
เป็นที่เรียนรู้ด้วย
ของนักศึกษาครับ
ของนักศึกษานะครับ
ครับ เราเปิดสอนครับทีนี้ เปิดสอนนักศึกษาที่จบม.3 นะครับ
เนาะ
ครับ
เปิดสอนนักศึกษาที่จบม .3 ไม่ได้ต่อไม่ได้ต้องมาเรียนต่อที่นี่
ครับมาเรียนต่อที่นี่ ครับ
นิดหนึ่ง
เป็นเรียนเฉพาะวันเสาร์นะครับ
อ๋อ
ครับ
เรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ครับที่นี่เราเปิดสอน นี่ครับวันนี้เป็นเทอมที่2แล้ว
เทอมที่2
ครับชื่อโครงการอสกช
อสปช
อสกช
อสกช
ครับเป็นสาขาของเกษตรศรีสะเกษ
อ๋อ
จะมีครูอาจารย์มาสอนจากเกษตรศรีสะเกษครับ
ถ้าอยากเรียนคือสมัครมาสมัครได้เลยด้วยตัวเองเลย
ได้เลยครับ ครับพุทธม.3 มาเลยครับ
วุฒิม.3
ครับ
เปิดทุกวันเสาร์สอนทุกวันเสาร์
ครับผมเดือนหนึ่งก็2 เสาร์
เดือนหนึ่ง2เสาร์นะครับ
ครับ มาสอนจากศรีสะเกษอาจารย์ ครับสอนฟรีครับเรียนฟรีหมดเลยทุกอย่าง
ทุกอย่างฟรีหมด
เรียนฟรีหมดจบมาในวุฒิเหมือนกันหมด
จบมาได้วุฒิม
วุฒิปวช
ปวชเลยโอ้
ครับครับ ปวชเอกเกษตรกรรมครับ
ปวชเกษตรกรรม
ครับคณะเกษตรศาสตร์
นะ นะครับใครอยากมาเรียนก็มาได้เลยนะครับที่นี่เลยนะครับ
มาได้เลยครับมาครับ มาเลยครับรับ ทุกเวลาครับ
รับทุกเวลา
ครับ
บอกอีกนิดหนึ่งว่าสถานที่แห่งนี้นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
เยอะครับเยอะ
เยอะ
ครับ
ถ้าอยากมาชมมาสัมผัสมาอะไรก็มาได้นะครับ
มาได้ครับมาได้หลัง
ที่สวน
ครับสวนเก้าตะวันครับ
เก้าตะวันนะครับ
หลังอบตยาง
หลังอบตยางนะครับ
ครับแวะมาได้ครับ
แวะมาได้
ครับ
นะครับถ้าอยาก ติดต่อพี่สอก็ติดต่อโดยตรงได้ที่เบอร์
ครับ090ครับ
090
279
279
6767ครับ ครับ
6767นะ
ได้ครับ
มาติดต่อได้เลยนะครับสำหรับพี่สอ
ครับผม ครับ
สื่ออีหลีคืออนุรักษ์
นึกดีครับ
นึกดีอนุรักษ์นึกดีนะครับสื่อในทะเบียนบ้าน
ครับ ครับชื่อทะเบียนบ้าน ครับ
คือเขาเอิ่นกันธรรมดาธรรมดากับลูกพี่สอ
ครับ ครับ
สอกระดูกผี
ครับฉายาผม
สองยาสอกระดูกผีไม่อย่างสวยงามเลยแต่ว่าเลขไม่
ตามเลย แต่ไม่มีตัวเลข โอ้ยของผมแน่นอน
ขึ้นแหละ ออก23แน่นอนแหละ
ครับ ผมไม่รู้นะแต่ว่าผม แน่นอน
แน่นอนนะ
ครับ เมื่อวานเนี่ยผมดูให้เจ้าที่ป่าไม้นะ ผมดูดวงเป็นแล้ว ผมเริ่มเป็นแล้วตั้งแต่ผมเริ่มโดนผีอำมาผมดูเป็นเลยนะ
ดูดวงให้ป่าไม้ด้วย
ครับ
อ๋อ
คือแต่เลขผมไม่รู้นะแต่ผมจะดู ว่าอนาคตข้างหน้าคุณจะเป็นยังไง แม่วานผมดูถูกแล้วเนี่ย
เออ
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเขาไปที่ ลำดวน
ครับ
ผมโทรศัพท์จากนี้ไปตอน 3 ทุ่ม
อืม
ผมบอกว่าให้ระวังนะ 6 ทุ่ม 44 นาที มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
อืม
อยู่ที่ตะวันออกของบ้าน มันจะมีแสงไฟดวงสีเขียวอ่อนๆแล้วก็ถ้ามีเสียงก็อย่าตอบรับ
อืม
เขาก็ไม่เชื่อเขาหัวเราะผมไง พอเขากลับมาจากอำเภอลำดวนจากบ้านแม่ของเขา มาตอนวันเสาร์บ่ายๆเขาก็บอกผมว่าเหตุการณ์จริง บอกว่าตอน 6 ทุ่มจริงๆด้วย มีเด็กร้องไห้ โดนผีเข้า
อืม
ครับผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ดูผมไม่เห็นนะผมเดาเหตุการณ์ออกว่ามันแน่นอนมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ครับ ผมก็ไม่ได้อวดตัวเองว่าตัวเองเก่งหรอกแต่ผมลองดูว่ามันใช่ไหม
อืม
ก็ผมก็เลย ดูให้ป่าไม้เมื่อวาน ผมบอกเขาว่า นายจะมีดวงมากเดือนเมษายน มีดวง คือดวงเรื่องมันมีโชคด้วยไง
อืม
คำว่าดวงอย่าคิดถึงหวยอย่างเดียวไม่ใช่นะ
ใช่มีโชคลาภหน้าที่การงานดีขึ้น
ครับ ครับครับผมบอกอย่าคิดถึงหวยไม่เอาให้คิดถึงหนึ่ง
อืม
อยู่ๆอาจจะได้ของดีมา สองอาจจะเป็น เงินเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นสองขั้นอย่างเงี้ยผมคิด
อืม
หรือไม่ก็เจ้านายชอบ
อืม
ให้เขายกตัวนี้เมื่อวาน
ให้เขายกนะ
ครับ
ยก
ให้เขายกขึ้นแล้วเขาก็จะ
อืม อธิษฐาน
อธิษฐานเอาผมก็จะจับมือเขามาดู
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับ
นี่ได้มาจากไหนบ้างนี่เป็นอะไรบ้างนี่
อันนี้
อันนี้คือ
คือพระอาจารย์ศรีครับเนี่ย
พระอาจารย์ศรี
อาจารย์ศรีครับ
พระอาจารย์ศรี
ครับ
อ๋อ
พระอาจารย์ศรีที่อยู่สำนักสงฆ์กระแส อุดม
อ๋อ
ท่านโด่งดังนะครับเรื่องเวทมนต์ไสยศาสตร์
โด่งดัง อืม
ครับผมก็เอาท่านให้มาท่าน ให้มาก็เลยบูชาท่านเก็บเอาไว้
อืม
ครับ ครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็
แล้วก็มีอะไรอีก
เป็นตะกรุดไม่ใช่ครับเป็นผู้ผิดก็เป็นพระปิตา
พระปิดตา
พระปิตาครับ
เมตตามหานิยม
ครับพระปิตาทำมาจากไผ่ตันนะครับ
อ๋อ
จากที่สวนผมเองครับไผ่ตัน
อ๋อเอาไผ่ตั้นทำ
ครับไผ่ตันนะครับ ไผ่ตันนี่คือพุทธคุณ
อ๋อไผ่ตั้นแกะสลัก
ครับ พระปิตาจากไผ่ตันแกะสลักคือพุทธคุณท่านเปรียบเทียบกับ เคียวมูตัน
อืม
มหาอุดนะครับ
นะฮะอุด
อุด ครับ
คุณภาพพอๆกับเขี้ยวหมูตัน
คุณภาพ ครับคล้ายๆกัน
อ๋อ
ครับเป็นไผ่
ครับ เป็นไผ่นะครับ
ครับ นี่ก็ผมก็เป็น หลวงปู่สวงครับตัวนี้
โอ้หลวงปู่สวงรุ่นนี้หายากนะเนี่ย
ครับครับผมได้มา
รุ่นนี้หายาก
ผม หายากครับ ผมมาจากวัดไผ่พัฒนา พอดีน้องเอามาให้น้องชายให้ไปเอา
ครับ
นี่เป็นสบงท่านนั้นเนี่ย
สบงท่าน
จีวรท่าน
จีวรท่าน
ครับ
ได้มา
ตายมาเลยครับ
นิดหนึ่ง
ตายมา ครับ
โอ้มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย
ครับผมก็เลยเก็บไว้ ให้ท่านปกปักรักษาลูกหลาน
ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็น นี่เป็น
อะไร
ฟันช้างนะฮะ
ฟันช้าง
ครับ
โอ้
ครับ
ซึ่งหายากมากซึ่งหาแทบจะไม่มีแล้ว
ครับอาจารย์ศรีแล้วเอามาให้ครับพระอาจารย์ศรีเอามาให้อีก
พระอาจารย์ศรีเอามาให้
ท่านไป ท่านไปเข้าพรรษาที่จังหวัดจันทบุรี อยู่ในถ้ำ ครับ
ท่านไปเจอเลยเอามาให้
อันนี้ก็เป็นกระดูกครับอันนี้ฟัน
ฟันช้าง
นี่อันนี้เป็นฟันของ คนโบราณที่อยู่ในไหครับ ที่ผมเก็บไว้นะ
โอ้ที่ขุดเจอตอนนั้น
ครับ ที่ 2,000 ปีนะผมเก็บไว้
2,000 ปีเก็บฟันไว้
ครับผม
ฟันคนโบราณ 2,000 ปีนะนี่ครับนะครับ
ครับเก็บไว้ครับ
นี่ครับ
ฟันนี่ครับที่อาถรรพ์ครับ ที่ผมเอาไปออกรายการช่อง8รายการปากโป้ง
เอาฟันนี้ไปด้วย
ไปด้วย
อ๋อ
ก็เลยไฟดับทางสตูดิโอ ไฟดับ3 ครั้งครับ
ครับ
ผมใส่ตัวนี้ไปฟันเนี่ยครับ ผมขโมยเก็บไว้นะฮะเนี่ย
ไม่ให้ใคร
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่บอกใคร
ครับไม่บอกใครแต่บอกไปแล้ว
บอกไปแล้วแหละ
บอกสื่อไปแล้ว มาชมได้ครับ
<laughs> นี่ถ้าอยากมาชมก็มาชมได้นะครับที่สวน
มาได้ครับผมให้ชม เก้าตะวันครับ
เก้าตะวัน
มาครับมาหลังอบตยาง
นะครับมาเลยมาเลยนะครับอยู่ด้านหลังอบตยางหาง่ายถามใครก็รู้จัก
มาครับ ครับมาผมจะดูดวงให้ด้วย
มาถึงอบตยางถามใครก็รู้จักนะครับเดี๋ยว พี่สอจะดูดวงให้ด้วยนะครับถ้าใครมา
มาครับดูดวงให้ ครับ
ครับนี่นะครับ
ลองดูว่ามันจริงเท็จแค่ไหนก็ของแบบนี้
ลองดูครับ ครับนี่ครับคือ ไหโบราณนะครับไหโบราณที่ส่วนที่เหลือนะครับของพี่สอนะครับที่เอามาขึ้น ศาลไว้นะครับนี่คือศาลของ พี่สอนะครับ ไหโบราณอ่างลำพอกนะอำเภอศรีขอรภูมินะครับนี่ฮะ ท่านต้องชอบขันห้าขันแปดอย่างนี้เนาะต้องเอามาถวายท่าน
ค่ะ
เป็นขันห้าขันแปดนะ
ใช่ค่ะ
ขันห้าขันแปดก็ถวายน้ำ แล้วก็ถวายพวงมาลัยนะฮะ
ก็จะเป็น น้ำมะพร้าว
ต้องน้ำมะพร้าวด้วย
แต่พอดีพี่สองยังไม่ได้
ไม่ได้สับไว้ให้นะ
เอาไปให้
นี่คือศาลตายายบ่หรือว่าเป็นศาลแบบ
ค่ะเป็นศาลตายาย
ศาลตายายที่สวนเก้าตะวันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็จะมีไหโบราณ
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้
วันนี้ก็เป็นวันพระเนาะต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน
จอโอยอ
เอาหมากเอาพลูนะครับ มาให้ ท่านเคยให้เลขให้เบอร์ไหม
ให้อยู่ค่ะ
ฮะ
ให้อยู่
ให้อยู่ให้เรื่อยอยู่เนาะ
ค่ะ ส่วนมากก็จะได้แค่สองตัว
สองตัว
สามตัวท่านไม่ค่อยให้
สามตัวไม่ค่อยให้เนาะ
ค่ะ
ท่านสอแกบอกว่าเมื่อกี้ <coughs> แกให้23แกได้เมื่อ2-3 วันได้แหละ มีคนมาบอกแกว่า แกได้23
ยังไม่ได้
หลังคืนวันพระนี่แหละจะได้เนาะ ก็จะถวายท่านทุกวันพระอ่ะ
ค่ะ ปกติก็จะเก็บทำความสะอาดแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลา เพราะต้องทำงาน เพราะว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ยังไม่มีเวลาได้เปลี่ยน
วันนี้ก็เอาหมากพลูแล้วก็ ส้ม
ส้ม
มาถวายท่านนะครับ อยู่นี้ท่านมีชื่อไหม
ชื่อเหรอ
ครับ
จำชื่อท่านไม่ได้แล้ว
ผมมาจุดธูปเสี่ยงทายจุดตรงนั้นไม่ออกเลย
ไม่มีเลข
ไม่มีเลขเลย ยังงงๆอยู่ว่าทำไมไม่มีเลขเลขทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ให้
ท่านไม่ให้ ท่านให้เลขวิสอบ่23นี่แหละ
<laughs> ถ้าเอาเลขนะต้องมาจุดตรงนี้ค่ะ
อ๋อต้องจุดตรงนี้ถึงจะได้
ค่ะ ตรงนู้นไม่ได้
อ๋อ
ตรงนั้นไม่ท่านไม่ชอบการเสี่ยงโชค
เนาะไม่ชอบเสี่ยงโชค
ค่ะ
อ๋อต้องมาจุดตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าจะเสี่ยงโชคต้องมาเสี่ยงตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมจุดอยู่ฝั่งโน้น จุดอยู่ตรงพญานาค ไม่ให้ท่านไม่ให้นะครับ แต่ว่า พี่สอแกก็ให้แล้วแหละนะครับ เลข23นะครับ ที่ฝันได้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่ก็พี่เขาก็มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยน ของเซ่นไหว้ไม่ว่าจะเป็นหมากเป็นพลูแล้วก็เป็นผลไม้แล้วก็ พวงมาลัยนะครับ คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดบอกท่านนะครับว่าวันนี้เป็นวันพระ จะให้โชคให้ลาภก็เข้าฝันเย็นนี้คืนนี้นะครับ สาธุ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  เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมนะครับ เราจะดูของโบราณ
นี่ค่ะ
ที
อ๋อแบบนี้เหรอ
่
ค่ะ แต่ตัวนี้จะถือว่าสมบูรณ์ที่สุด
อ๋อ นี่เป็นขวาน
หวาน
ที่
หินขัดสมัยเก่า
ค่ะ ที่เป็นของพี่ที่ท่าน รองอธิบดีแก
ที่แกอยากได้
เห็นอะค่ะ ที่แกเห็นแล้วแกก็บอกว่าตัวนี้จะสมบูรณ์ที่สุด แต่พวกนี้จะเป็นของที่เขาสร้างขึ้นแทน
อืม
อ๋อ ขวานหินขัด
เหมือนกับว่าเวลามีศพมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสร้างพวกนี้ขึ้นมาแทน
อืม
จะมีเป็นบางอันที่เขาจะใช้ของจริงมาใส่ ถ้าเป็นพวกมีฐานะหน่อยเขาก็จะเอาของพวกเนี้ยของจริงอะค่ะ มาใส่แทน
คือปกติเขาใส่ในศพเวลาที่จะฝังเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนของใช้ที่เราเอาหม้อเอาอะไรใส่เข้าไปอะค่ะ
อ๋อ อื ม
เป็นของโบราณ
ค่ะ
ส่วนมากเขาจะไว้ในศพ
เหมือนให้ไปใช้ในภพหน้า
ใช้เป็นพวก
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย
ขวานหินขัด ขวานหินขัด
อืม เพิ่งเคยรู้นะนี่
ไม่เคยเห็น ไหนแล้วมีเลขไหม
ค่ะ
ให้ดูก่อน
ท่าน เป็นคนศึกษาเรื่องของโบราณค่ะ
อ๋อ
แกชอบ แกก็ศึกษา
ครูบางคนนี่ ผมถ่ายอย่างนี้เห็นเลขเลยนะ
ค่ะ
นี่
แล้วแต่ดวงคนนะพี่
เห็นเหมือน22อ่ะ แต่ผมเห็นนะ
เห็นเป็นเลขสองตัวเดียว
เนี่ย เห็นเป็น22เลย 2223เหมือนของวิสอหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
แต่เป็นเลขสามกลับหัว
เนี่ย 2223หรือเปล่านะ ดูนะ
โอ้23เต็ม
เนาะ
ครับนี่ไง
เต็มเต็มเลยนะ23 อ่ะ
23นี่ 23 นี่ผมบอกแล้วไง
ใช่
จริงทำไม
โอ้
จริง
ผมคงเดี๋ยวได้อะไร
หนูเห็น285เลย
ไหนเอาชี้ดู
นะ
หนู
2
2 2 นี่3
3
2 3โอ้โหหมด
เป๊ะๆเลย
อีหยังวะ
ดีพอดี223ด้วย
ครับนี่ฮะผมบอกแล้วไง
ใครเห็นตัวไหนครับเนี่ยหินขัดหินโบราณอายุประมาณ
2,000 ปี
2,000 ปีได้นะเนี่ยตัวนี้
ครับผม โอ้โห
นี่ครับ อายุประมาณ 2,000 ปีนะครับ
2 3 2 3ก็23ครับ
23
ครับ
ในหินนี่นะหิ
ก็ ครับครับ
นอายุประมาณเท่าไหร่หินเนี่ย
ก็2,000 ปีครับ
2,000 ปีได้นะครับ
ครับผม
ผู้เมียว
ครับ
ครับก็
ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ
ที่คุณ ครับลองดูว่า
นี่
ลองดู
ครับ
ผู้เมียวนี่
ความเสี่ยงสูงนะฮะเราลองดูว่าเป็นจริงไหม
ครับ ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ
ครับเพราะวันนี้วันพระด้วย
เลขตัวนี้นะครับ วันพระด้วย
ครับ
23นะครับ
23 ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าไงก็มาดูได้ครับที่นี่
ดูได้นะครับที่
มาเลยครับศูนย์เก้าตะวันครับ
นี่แหละครับ
ครับมีศาล
สวนเก้าตะวันมีศาลด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยหินนะครับ หิน 2,000 ปีนะครับ
โอ้โห จิ้มเลย
สาธุสา
ครับ
ธุเด้อ ศาลตาศาลยาย
ครับ